อันนี้เขาเรียกฮอนด้าอะไรนะไก่ฮอนด้าอะไรดีมปะ
ดรีม
ดีมคุรุสภาเนาะ โอ้คันนี้ใช่ไหมเนี่ยที่เจอในไอ้ที่ว่าไปซ่อมไม่ล้างนั่ง โอ้ไอ้คันเกียร์นี่เท่าไหร่เนี่ย
40,000
40,000โอ้โหจากญี่ปุ่นฮะ คันเกียร์ที่ไอไฟหน้านี่ LED ไหม LED เหรอเท่าไหร่ท่านไฟหน้า
ใช่ อันนี้ของติดรถนะเนี่ย
ของที่รถเท่าไหร่
แสนกว่าเขาหากันอยู่เนี่ย
แสนกว่าโอ้หากันอยู่ โอ้ โหทำเครื่องดำด้วย เหมือนฮาร์เลย์นะฮะ ทำเครื่องดำนะฮะ
สาดสีเข้าไปนะ
สาดสีไปฮะโอ้โหนี่
ทำให้เก่าทำให้เก่า
ทำให้เก่า นี่แต่งไม่ได้นะครับ คุณต้องซื้อมาสัก20 ปีฮะจอดให้สนิมแดกนะครับ ถึงจะได้สภาพนี้ไม่ได้ง่ายๆนะ ไก่คันนี้วิ่งดีไหมนะ
ดี
เคยอัดเต็มๆได้เท่าไหร่นะ
ฮะ
200ถึงปะ
40
40
เต็มเกินแล้ว
40สั่นทั้งคันนะฮะ จะขายฮะ เจ้าของมานะ เจ้าของเขาบอกว่าอยากขายครับ อยากปล่อยสัก80,000นะ ฮะ ถ้า80,000นี่ไอ้คันเบรกไอ้คันเกียร์ที่เพิ่งซื้อมาจากญี่ปุ่นนี่40,000นี่
ถอดนะต้องถอด
ต้องเอ้าไม่ให้ติดรถเหรอ
ไม่ให้
เฮ้ยมึงจะบ้าเหรอ ถ้าจะเอาคันเกียร์ด้วยต้องเพิ่มเท่าไหร่
ต้องเพิ่มอ่ะ
เท่าไหร่
อีก40,000ไง
อีก40,000คันเกียร์จากญี่ปุ่นนะฮะ คันเกียร์แท้ครับ
เพิ่งใส่
คันเกียร์เพิ่งใส่ฮะ นู่นเนาะทะเบียนกอไก่ดูเนาะ โอ้โหเพชรบูรณ์ คันนี้ต้องแรงแน่ๆไม่งั้นขึ้นเขาลงเขาไม่ได้ เพชรบูรณ์มิตรเนิน
ใช่
นะครับ เจ้าของปล่อยนะฮะ85,000ฮะ นะฮะให้คันเกียร์ไปด้วยครับ
ผ่านดากครูมาไม่กี่คนเลยเนี่ย
ครับ เจ้าของบอกผ่านดักครูมาหลายรุ่นเลยฮะ ตดใส่เบาะไม่ต่ำกว่า2,000 ทีฮะ <laughs> นะครับ